เจ๊ปองอัญชลีโพสต์เดือด ไม่โกหกไม่เห็นแก่เงิน เราออกมาดีๆแท้ๆ ด้านทยาโพสต์ให้กำลังใจ บอกไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนจะตามไปฟังข่าว จากที่ก่อนหน้านี้ นายกนกรัฐวงศ์สกุล ผู้ประกาศข่าวชื่อดังช่องเนชั่นทีวี ได้โพสต์ข้อความผ่าน FACEBOOK ส่วนตัวบอกลาเนชั่น โดยมีใจความว่า ผมอยู่ที่นี่มา 24 ปี คุณปุ้มอยู่มา 27 ปี ทุกค่ำคืนก่อนกลับบ้าน เราสองคนจะเดินไปปิดไฟปิดทีวี จุดที่ไม่จำเป็นแทบจะทุกชั้น เพราะเราคิดว่าที่นี่คือบ้านไม่ใช่ที่ทำงานนั้น ต่อมาด้วยเจ๊ปองอัญชลีไพรีรัก ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความด้วยว่า ลาและส่งไม้จากกันด้วยดีมีชัย และอีกข้อความว่าหยุดปล่อยข่าว พวกเราออกจากเนชั่นด้วยข้อเสนอที่ดีกว่า มาพูดต่อหน้าจะตบให้เลือดกบปากนะคะ เอาจริงตอนนี้ตกงาน และยังไม่รู้อนาคตวันพรุ่งนี้เลย แม้แต่ช่องที่กำลังพูดถึง ทางนี้เอาที่สบายใจ ไม่มีสมาธิทำงานก็โบกมือลาแค่นี้หยุดมโน ล่าสุดทางด้านเจ๊ปองอัญชลีไพรีรัก ก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งว่า จะว่าไปไอ้เราก็เลือดเนชั่นกรุ๊ปคนหนึ่ง แม้ไม่นานก็ 3 ปี ตอนตั้งธุรกิจไอ้ที่จะทำอะไรผิดเพี้ยนคงไม่มี อดีตบอกปัจจุบันและอนาคต ปฏิบัติอย่างไรเป็นอย่างนั้น ย้ำ เป็นอย่างนี้และจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ไม่โกหก ไม่เห็นแก่เงิน แฮชแท็ก เราออกมาดีๆแท้ๆ ก่อนหน้านี้ทยาทีปสุวรรณ อดีตแกนนำกปปส. เจ้าแม่นกหวีด ภริยาครูตั้นณัฐพลทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน FACEBOOK ร่วมแจมในประเด็นร้อนนี้ว่า เราจะตามไปฟังข่าวพี่กนกพี่ปอง สันติสุข ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน เพราะเราเชื่อมั่นว่าทั้ง 3 คนคือนักข่าวคุณภาพ ที่มีจรรยาบรรณและอุดมการณ์ที่ชัดเจน เงินซื้อพวกเขาไม่ได้ เพราะจุดยืนในความถูกต้อง ความรักชาติและสถาบันสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ขอคารวะในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน โชคดีในเส้นทางที่เลือกเดิน เพราะเชื่อว่าทั้ง 3 คนจะเลือกข้างที่ถูกต้องเสมอ แฮชแท็กทีมกนก แฮชแท็กทีมอัญลี แฮชแท็กทีมสันติสุข ส่วนทางด้านนายอดิศักดิ์ ลิมป่ารุ่งพัฒนกิจ ได้โพสต์ครั้งแรกหลังคณะกรรมการบริษัทเนชั่นบรอดแคสติ้งคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน มีมติแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการใหญ่เนชั่นทีวี รับเป็นภารกิจสำคัญในการทำงานชิ้นสุดท้าย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการบริษัทเนชั่นบรอดแคสติ้งคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนที่ได้มีมติแต่งตั้งตนให้เป็นผู้อำนวยการใหญ่ ที่ได้แจ้งสำนักงานคณะกรรมการการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทราบแล้ว โดยมีหน้าที่และความรับผิดชอบหลักๆดังนี้ 1. กำกับดูแลการดำเนินงานของบริษัท 2. นำเสนอกลยุทธ์และ Business Plan ต่อบอร์ด 3. ดำเนินงานและปฏิบัติภารกิจตามที่คณะกรรมการบริหารมอบหมาย 4. ประสานงานผู้บริหารและพนักงานเพื่อให้เป็นไปตามทิศทางธุรกิจ 5. แสวงโอกาสทางธุรกิจและศึกษาการลงทุนใหม่ๆ 6. ส่งเสริมการพัฒนาความรู้ความสามารถและศักยภาพของพนักงาน กล่าวได้ว่าภารกิจนี้น่าจะเป็นภารกิจสำคัญในการทำงานชิ้นสุดท้ายที่ตนตั้งปณิธานว่าจะอุทิศแรงใจแรงกายความรู้และประสบการณ์จากการดำรงอยู่ในวิชาชีพสื่อมวลชนอย่างซื่อสัตย์สุจริตมายาวนานกว่า 38 ปี ทำงานในเครือเนชั่น 32 ปี ทำอย่างสุดความสามารถให้บรรลุเป้าหมาย เนชั่นทีวี 22 คือสถาบันสื่อมืออาชีพที่สังคมให้ความไว้วางใจได้ โดยปราศจากข้อสงสัยใดๆถึงความซื่อตรงและเคร่งครัดต่อหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ ธำรงไว้ในความเป็นสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างมั่นคงตลอดไป ตนจะเริ่มเข้าไปทำงานแบบเต็มเวลาในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่บริษัท เนชั่นบรอดแคสติ้ง คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ในวันจันทร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย